มาดูไฮไลท์กันหน่อยนะครับเกมคู่ระหว่าง โปลิศเทโรครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือน BG ปทุมยูไนเต็ดนะครับ เป็นเกม นัด แรกของฤดูกาล 2023 ถึง 2024 นะครับ ชนาธิป สงกระสินกลับมาสู่ไทยลีกครั้งนะครับแล้วก็โอกาสเปิดมาครั้งแรกจากแต่มุม พิธิวัฒน์แล้วก็เป็นเลโตเคลิสครับ หนีตัวประกบอย่างบาโบได้แล้วก็มงเต็มๆลงพื้นแบบนี้ก็เสร็จสิครับ 1-0 ที่ BG มาได้ประตูขึ้นนำนะครับ มีช่องพอดีเป๊ะเลยครับ นักเตะใหม่ของ BG เหมือนกันนะครับเลโตเคลิส ยิงขึ้นนำนาทีที่ 15 นะครับ จากนั้นครับมีโอกาสเหมือนกันนะครับ เทโรได้ยิงลูกนี้ก็ยังปัดทิ้งออกไปได้ครับ ชัดชัย วางด้วยซ้ายลูกนี้ของพีรพัฒน์ขมิ้นทองนะครับ ต้องปัดทิ้งเหมือนกันนะครับชัดชัยสรวิทย์ ให้ช่องนี้มาอย่างสวยเลยครับอับดุลฮาฟิซเปิดเข้าในแล้วก็แปเข้าไป1-1 บาโบมาร์คเลนดี้ นาทีที่ 48 นะครับสรวิทย์ให้ช่องพื้นที่ว่างมาสวยมากๆนะครับทะแยงเข้ามา แล้วก็เล่นกันได้แบบ ตามสูตรแล้วก็ ยอดเยี่ยมมากๆนะครับ แปเข้าไปไม่เหลือครับแบบนี้บาโบมาร์คเลนดี้ ตามตีเสมอได้สำเร็จครับเจ้าบ้าน จากนั้นครับ BG มีโอกาสยิงครับธีรศิลป์แต่ก็ยังปัดทิ้งไปได้นะครับ วางเท้ายิงแล้วก็ดูครับบอล จะ เสียบ หน้าต่างอยู่แล้วครับอุกฤษวงมีมายังยอดเยี่ยม พลาดนะครับแพทริกกุปตาสั้นได้บอลแล้วก็เลี้ยง ตีมาผ่านไปแล้วแล้วก็สายลูกยิงฉลับไอซคอนนี่เข้าไป ขึ้นนำอีกครั้งครับ BG 2-1 ครับจังหวะจะออกบอลตรงนี้กลายว่าพลาดนะครับแพทริก ไปเอาบอลมาได้แล้วก็ความแข็งแกร่งนะครับเลี้ยงไถมาเรื่อยเลยครับ ยิงไป ติดต้นขาครับของไอแซคอนนี่แล้วบอลมันเปลี่ยนทางพอดี ทิ้งตัวไปก่อนหน้านี้ด้วยเหมือนกันนะครับสรุปผู้รักษาประตูสำรองลงมาครับของทางเจ้าบ้านโปลิศเทโร ขึ้นนำอีกครั้งครับ2-1นาทีที่63ไต่มุมเข้ามาครับสรวิทย์ ผ่านหน้าปากประตูมา เวลลิงตันยก ไก่มาเลยครับแล้วมงอุยจุนยองแล้วขึ้นมา ทะยานเข้าไป โอ้เอาจนได้ครับการตีเสมอจากแม็กคิเวล เปิดมาเนี่ยได้เปลี่ยนทางก่อนนะครับ เวลลิงตันเปิดย้อนมาไกลเลยครับตั้งใจเลยครับให้หม่งย้อนกลับมาแล้วก็ เนี่ยครับบอลโด่งๆลอยมา แม็กคิเว ทะยานขึ้นมาหม่งคนเดียว เต็มๆเลยครับตรงนี้2-2นะครับ นาทีที่78นะครับ โปลิศเทโรตามตีเสมอได้ สำเร็จนะครับ อันนี้เป็น action สุดท้ายของเกมนะครับจังหวะเปิดของชนาธิปแล้วก็ แบ่งแต้มกันไปนะครับโปลิศเทโรเสมอกับ BG ปทุมยูไนเต็ดไป2-2นะครับ
เที่ยวที่สุพรรณนะครับในฐานะเจ้าของ